ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas นะครับ พื้นที่ที่เราจะมองโลกผ่านเลนส์ของกลยุทธ์กัน วันนี้เรามีมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทความหนึ่งครับ เกี่ยวกับ Memory Card เล็ก ๆ เนี่ยเอ่อเคยสงสัยไหมครับว่ามันสำคัญยังไง
สวัสดีค่ะ
บทความนี้เขาเปรียบเทียบนะครับว่าไอ้สิ่งเล็ก ๆ อย่าง Memory Card หรือ Storage เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเอ่ออสังหาริมทรัพย์ดิจิทัล ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยท่ามกลางกระแสเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่มาแรงกว่า
อืม น่าสนใจนะคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ คือทุกวันนี้เนี่ย โอ้โห เราสร้างคอนเทนต์ สร้างข้อมูลกันเยอะมากจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสั้น ๆ ใน TikTok หรือ YouTube ที่ความละเอียดสูง ๆ แบบ แปดเค ที่มาจากกล้องจาก Drone ก็มี
ใช่ค่ะ ไฟล์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ไฟล์งาน VR หรือแม้แต่เสียง Podcast แบบที่เรากำลังอัดกันอยู่นี่แหละครับ ข้อมูลมันมหาศาลมาก ๆ แล้วคำถามคือมันไปเก็บที่ไหนกัน คือกลายเป็นว่าทุกคนทุกบริษัทเนี่ยเหมือนเป็นโรงงานผลิตข้อมูลไปแล้ว
เป็น Data Center ย่อมๆเลยนะคะ มันมันพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
อ๋อ เพราะ เอ ไอ มันต้องใช้ข้อมูลเยอะเหรอครับ
เยอะมากค่ะ เอ ไอ มันหิวข้อมูลตลอดเวลา คือยิ่งโมเดลมันเก่งขึ้น ซับซ้อนขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งต้องการข้อมูลมหาศาลเพื่อใช้ในการฝึกหรือในการทำงานค่ะ ความต้องการ storage ก็เลยเติบโตตามแบบ อืม ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันด้วยมุมมองเชิงกลยุทธ์จาก Money Atlas นี่แหละครับ ว่าทำไม Memory และ Storage หรือที่เราเรียกว่าที่ดินดิจิทัลเนี่ย ถึงอาจจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เอ่อสำคัญยิ่งกว่าชิปประมวลผลที่หลายคนมองเป็นทองคำดิจิทัลซะอีกนะครับ
ค่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะ ลองดูขนาดความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นก่อนไหมคะ คือแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาชี้ให้เห็นภาพชัดเจนมาก อย่างเช่นการถ่ายวิดีโอเดี๋ยวนี้ แค่ สี่เค หรือ แปดเค เนี่ย แป๊บเดียวจริง ๆ ค่ะ พื้นที่เก็บข้อมูลในการ์ดหรือในเครื่องมันเต็มเร็วมาก
จริงครับ แป๊บๆ เต็มแล้ว
หรืออย่างฝั่ง content Creator ค่ะ ที่ต้องอัปโหลดไฟล์วิดีโอแบบไฟล์ใหญ่มาก ๆ ขึ้นคลาวด์ทุกวันเลย
นี่ยังไม่รวมข้อมูลฝั่งองค์กร หรือการใช้งานเฉพาะทางอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ คือการฝึก เอ ไอ พวกโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ Large Language Models ที่เราใช้กันอย่าง ChatGPT หรือตัวอื่น ๆ นะคะ แหล่งข้อมูลเขาระบุว่า การฝึกโมเดลรุ่นล่าสุดแค่ครั้งเดียวเนี่ย อาจจะต้องการ storage ความจุมหาศาลระดับเอ่อ petabytes หรือ exabytes เลยทีเดียวค่ะ
Petabytes Exabyte โอ้โห มันเยอะขนาดไหนครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
นึกภาพง่าย ๆ นะคะหนึ่ง petabyte เนี่ย ก็ประมาณ พัน เทราไบต์ค่ะ หรือเท่ากับเรามีฮาร์ดดิสก์หนึ่ง ที บี พันลูก
พันลูก
ใช่ค่ะ ส่วน exabyte ก็ใหญ่กว่า petabyte ไปอีกพันเท่า ก็คือ หนึ่ง ล้านเทราไบต์ค่ะ
หนึ่ง ล้าน โห เยอะมาก
มันเป็นสเกลข้อมูลที่ใหญ่กว่าที่เราคุ้นเคยกันมาก ๆ ค่ะ การฝึก เอ ไอ มันต้องการคลังข้อมูลมหาศาลขนาดนี้เลย เพื่อให้มันเรียนรู้รูปแบบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในข้อมูลได้นะคะ
เข้าใจแล้วครับ พอเห็นภาพความต้องการที่มันมหาศาลขนาดนี้ ก็เริ่มเห็นภาพอสังหาริมทรัพย์ดิจิทัลชัดขึ้นเลย และแนวคิดที่ว่า Memory and Storage อาจจะสำคัญกว่าชิปล่ะครับ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
คือประเด็นหลักที่ Money Atlas เขาชี้ให้เห็นนะคะ ก็คือว่าเอ่อในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นเรื่องชิปประมวลผลมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ พวก GPU CPU อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ พวก GPU ที่สำคัญกับ เอ ไอ มาก ๆ หรือ NPU อะไรพวกนี้ที่เขาเปรียบเหมือนเป็นเอ่อทองคำดิจิตอลอะค่ะ
ที่ราคาขึ้นขึ้นลงลงแข่งขันกันสูง
ใช่เลยค่ะ แต่เราอาจจะลืมไปว่าชิปพวกเนี้ยมันจะทำงานไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่มีเอ่อที่ดิน
ที่ดิน
ค่ะ ที่ดินหรือว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่มันพอแล้วก็เร็วพอด้วยอะค่ะ ที่จะรองรับการทำงานของชิปพวกนั้น
อ๋อ เหมือนมีเครื่องยนต์ที่แรงสุดยอดเลย แต่ไม่มีถนนให้วิ่ง หรือไม่มีที่จอดอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วการเติบโตของความต้องการ storage นี้นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ดูหวือหวาเท่าราคาชิปที่มันพุ่งขึ้นลงรายวัน
ครับ
แต่มันเป็นการเติบโตแบบเอ่อ compound ค่ะ เป็นการเติบโตแบบทบต้นอย่างเงียบๆ
เติบโตแบบ compound แบบทบต้นหมายความว่ายังไงนะครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
หมายถึงการเติบโตที่ผลของมันในแต่ละช่วงเวลานะคะ จะถูกนำไปรวมเป็นฐานสำหรับการเติบโตในรอบถัดไปอีกที คล้ายๆ กับดอกเบี้ยทบต้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ
มันค่อยๆ สะสมพลังแล้วก็เร่งตัวขึ้นเรื่อยๆ อย่างมั่นคง เหมือนเราสะสมที่ดินในทำเลดีๆ ที่มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาว แม้ว่าระยะสั้นอาจจะไม่เห็นราคามันกระโดดก็ตาม เป็นการเติบโตที่อยู่เบื้องหลัง แต่ว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วในตลาดที่ดินดิจิทัลที่ว่านี้ มีผู้เล่นรายใหญ่หรือมีโมเดลธุรกิจแบบไหนบ้างครับ ที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึง
แหล่งข้อมูลเขามองว่ามีทั้งกลุ่มที่เป็นเหมือนเจ้าของที่ดินรายใหญ่เลยนะคะ คือบริษัทที่ผลิต Memory โดยตรง อย่างพวก ดี แรม ที่ใช้ทำ RAM หรือ Storage อย่าง NAND Flash ที่ใช้ทำ เอส เอส ดี ค่ะ
ครับ อย่างพวก Micron Western Digital
ใช่ค่ะ Micron Western Digital Samsung เอส เค Hynix พวกนี้คือรายใหญ่เลย แล้วก็ยังมีโมเดลแบบอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า
อ๋อ Cloud Storage
ใช่ค่ะ ก็คือบริการ Cloud Storage ที่เราคุ้นเคยกันดี ไปจนถึงแนวคิดที่อาจจะใหม่หน่อย อย่างพวกเครือข่ายเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ หรือ Decentralized Storage Networks ค่ะ
อย่างพวก Filecoin อะไรพวกนั้นเหรอครับ
ค่ะ เช่น Filecoin หรือ Arweave ที่เขาพยายามสร้างทางเลือกในการเก็บข้อมูล แบบที่ไม่ต้องพึ่งพาศูนย์กลางอะค่ะ
การเปรียบเทียบกับคลาวด์นี้ก็น่าสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ คือสถานการณ์ของ Memory and Storage ตอนนี้ทำให้นึกถึงภาพ Cloud Computing ในช่วงแรก ๆ เลย ที่หลายคนอาจจะยังเออมองข้ามไปหรือคิดว่าเป็นแค่บริการเสริม
ครับครับจำได้
แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย คลาวด์กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่แบบว่าขาดไม่ได้แล้วสำหรับแทบทุกธุรกิจเลย Memory and Storage ก็อาจจะกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันนี่แหละค่ะ คือการเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่ถูกมองข้ามไม่ได้เลยในยุคดิจิทัลและ เอ ไอ
เป็นมุมมองที่น่าคิดตามมาก ๆ ครับ สรุปได้ว่าท่ามกลางการแข่งขันพัฒนาชิปประมวลผล ที่เปรียบเหมือนการขุดทองคำดิจิตอลแหล่งข้อมูลจาก Money Atlas กำลังชวนให้เรามองลึกลงไปอีกนิด ถึงโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
อือฮึ
นั่นก็คือ Memory และ Storage หรือที่ดินดิจิตอลที่รองรับการทำงานทั้งหมดนี้นี่เอง
ถูกต้องค่ะ การเติบโตของข้อมูลของ เอ ไอ ทำให้ความต้องการที่ดินตรงนี้มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะเป็นการเติบโตแบบทบต้นที่มั่นคงมาก ๆ ในระยะยาวด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้แหล่งข้อมูลเขาทิ้งคำถามชวนคิดที่คมคายมาก ๆ ไว้ครับ ซึ่งผมว่ามันสะท้อนภาพรวมได้ดีเลยนะ เขาถามว่าขณะที่เรากำลังตื่นเต้นกับการมองหา จี พี ยู ตัวใหม่ที่แรงที่สุดแรงกว่าเดิมเนี่ย
ค่ะ
เรากำลังลืมซื้อที่ดินหรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ให้ชิปเหล่านั้นมีที่ยืน มีที่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
นะครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปขบคิดต่อยอดกันครับ ถึงการมองหาโอกาส และก็การทำความเข้าใจพลวัตของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ในมุมที่เอ่ออาจจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้กระแสหลักที่เราเห็นกันบ่อยๆ นั่นเองครับ